เก้งจ้ะ
เป็นเก้งนะครับ อันนี้เป็นแกงป่าปลากายเนาะ
ปลากายจ้ะ
หม้อนี้น่าจะเป็นไก่บ้านนะครับ
ไก่บ้านจ้ะ
ทุกเมนูใช่ไหม ทุกอย่างนะ ยังไก่อันนี้
ตอนนี้นะครับทุกคนผมอยู่ที่ตลาดนัดคลองถมโพธารามนะครับวัน พฤหัสนะครับโอ้โห พามาอัปเดตนะครับร้าน คุณณาแกงป่านะครับ แกงป่ากระทะร้อนนะครับ ลูกค้าเยอะมากครับ อ่านี่ครับเมนูก็จะมี ไก่บ้านปลาดุกนะปลากายปลาบึกนะฮะหมูป่าปลาดุกกบปลาช่อนไก่บ้านนะครับ มีจระเข้มีปลาคังนะฮะ ราคาเริ่มต้นที่หกสิบบาทนะครับ
เป็นปลาบึกสองนะเป็นปลาบึกสอง เหลือไก่บ้านคนเดียว โอเค
ครับผมอันนี้เป็น พริกแกงป่านะครับ
ยังค่ะขอเคลียร์ก่อนนะคะ
ลูกค้ามาถึงก็มา หยิบบัตรคิวแล้วก็สั่งไว้แล้วก็ไปเดินแล้วค่อยมารับก็ได้นะครับ เพราะว่าคิวเยอะมากครับ พี่นาสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นแกงป่าปลากายเนาะ
ปลากายจ้ะ
น่าจะเป็นเมนูที่ ฮอตที่สุดนะครับปลากายนะฮะ
ต้องเคลียร์ออเดอร์เก่าก่อน
แล้วก็ที่เด็ดเขาก็จะเป็นหัวพุงปลาช่อนนะฮะแต่ว่าหมดไปแล้วนะครับ เห็นพี่นาบอกว่าหมดตั้งแต่ ตั้งแต่เปิดร้านนะเพราะว่าลูกค้าโทรมา จองไว้นะครับ วันหนึ่งก็ทำอยู่ประมาณ แปดถึงสิบ ชุดนะครับแกงป่าหัวพุงปลาช่อนนะครับ
ปลากายสี ปลากายไม่เผ็ดเนาะ ปลากายสีได้อยู่เนาะ
หม้อนี้เป็นอะไรครับ
เก้งจ้ะ
เป็นเก้งนะครับ ถ้าเป็นเก้งก็ราคา เจ็ดสิบบาทนะครับ แกงป่าราคาหลักสิบนะครับทุกคน วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ ลูกค้าเยอะมากครับ เป็นคลองถมใหญ่นะครับ
ยังจ้ายังจะแป๊บเดียวค่ะ แปดสิบแปด
หม้อนี้น่าจะเป็นไก่บ้านนะครับ
แปดสิบเจ็ดอยู่ไหมจ้า
ต้องรับคิวตรงไหนคะ
เดี๋ยวขอหยุดแป๊บนึงแป๊บเดียวขอเอาคิวเก่าก่อนให้หมดแป๊บเดียว แป๊บเดียว
เคลียร์คิวเก่าก่อน
อ่าตอนนี้หยุดรับคิวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เคลียร์บิลเก่าให้หมดก่อนนะครับ
เจ็ดสิบฝ่ามายังจ้าเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบหกมายังจ้า
เป็นแกงป่าปลากรายนะครับผม
แปดสิบแปดก็ยังไม่มา
สุดยอดแกงป่านะครับ ในชั่วโมงนี้เลยนะครับ ขายตลาดนัดคือขายดีมากครับ
แปดสิบแปดมายังจ้า
เผ็ดกลางเหรอ อันนี้ทุกเมนูเผ็ดกลางใช่ไหม
เผ็ดกลาง
ทุกเมนูใช่ไหม
ปลากายกับเนื้อเผ็ดกลางปลากาย
ไม่ใช่ทุกเมนูใช่ไหม
ปลากายปลากายปกติแต่เนื้อเผ็ดกลาง
เผ็ดกลาง
แปดสิบแปด ไปถึงคิวแปดสิบแปดยกมือด้วยจ้า
อ๋อที่ไก่บ้านยังขาดอีกถุงนะ ยังขาดอีกถุงอันนี้อันนี้ปลากายเผ็ดกลาง เธอว่าปลากายเผ็ดน้อยอันหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ มีปลากายเผ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะไก่บ้านยังนั่นอยู่ ไก่เผ็ดน้อย อันนี้ขายปลากายเผ็ดน้อยนะ
คิวแน่นนะครับตอนนี้ แต่ว่าก็ทำไว้แล้วนะครับ แต่ว่าลูกค้าเยอะจริงๆครับ
ไก่บ้านใช่ไหม ไก่บ้าน เขาเขียนไว้ไหมนะ เขาเขียนไว้ไหม เขาเขียนไว้ไหม
ไปแล้วไง
ขาด ไก่บ้านไก่บ้านสอง อันนี้เหมือนเมื่อกี้ ใช่ไหม อ่าขาดไก่บ้านหนึ่งนะ
ไม่ผัก
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่ผัก ไม่ผัก ขาดไก่บ้านหนึ่งนะ ตรงยาง กุ้งเดียวเดียวสิเดี๋ยวสิออเดอร์มันยังนั่น ปลากรายไม่เผ็ดค่ะ
ปลากรายไม่ผัก
ไม่ผัก
ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมที่ร้านคุณณาแกงป่ากระทะร้อนนะครับ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตนะครับ ออกนอกตลาดก่อนเพราะว่าเกรงใจลูกค้าไปยืนบังหน้าร้านนะครับ ลูกค้าเยอะมากนะครับ ทุกคน ก็ร้านพี่นานะครับ ก็จะขายวันพฤหัสนะฮะที่ตลาดโพธารามนะครับ วันเสาร์จะขายอยู่ที่หนองโพแล้วก็วันอาทิตย์อยู่ที่วัดพระงามถนนคนเดินจังหวัดนครปฐมนะครับ ทุกคนนี่ฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณนะครับ ที่ติดตามคลิปผมนะครับ จนจบนะฮะก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ตลอดแต่คลิปด้วยนะครับ ผมไว้เจอกัน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ